เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 เวลา 9 นาฬิกา พระเดชพระคุณพระวิจิตรธรรมาภรณ์ ผู้ช่วยเลขานุการสำนักงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เป็นประธานในพิธีเปิดอบรมคุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนวัดสระเกศ ภายใต้ชื่อกิจกรรมค่ายธรรมศึกษาภิวัฒน์ หรือเดียร์แคมป์ ประจำปีพุทธศักราช 2556 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 ณ โรงเรียนวัดสระเกศ โดยมีพระวิทยากรกลุ่มใต้ร่มพุทธธรรม พระวิทยากรประจำสำนักงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมให้ความรู้ โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม มีความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีความภาคภูมิใจและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย ตลอดถึงมีจิตสาธารณะ โรงเรียนวัดสระเกศได้รับการอุปถัมภ์ด้านการศึกษาโดยเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าอาวาสวัดสระเกศ อีกทั้งเป็นโรงเรียนต้นแบบคุณธรรมของไทย มุ่งเน้นให้นักเรียนเสริมสร้างความรู้ นำสู่ทักษะชีวิตตามแนววิถีไทยและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งมั่นตามมาตรฐานสากล ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 270 คน